สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งมันจะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานนะครับใน EP ที่190 หรือตอนที่190เองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่ เหมือนถังซานกับพี่ต้าเขาก็จะผ่านบททดสอบตรงนี้เนาะซึ่งถังซานก็ต้องไปตีคนอื่นต่ออะไรเงี้ยก็ เหนื่อยอยู่นะแต่แบบโอเคอยู่เพราะว่าผมว่าเร็วไงถังซานตอนนี้ยัง save พลังไว้ได้อยู่ผมว่าใช้พลังแบบ ประมาณ 30% อยู่อ่ะเดี๋ยวมันก็ฟื้นฟูใหม่อ่ะ ซึ่งง่ายๆตอนนี้ผมเรียกว่าไงถังซานแต่สภาพร่างกายไม่ได้แย่เลยถือว่าสู้อีก 3-4 แมตช์ก็น่าจะไหวอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆย้ำไปก่อน นั่นแหละซึ่งตอนท้ายก็จะได้เห็นแบบการทดสอบของภูตสวรรค์อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ซึ่งก็ฝั่งนู้นก็โหดเอาเรื่องอยู่ถ้าฝั่งนู้นสำเร็จวิชาเหมือนกันก็น่าจะ เก่งเหมือนกันนะผมว่าเนาะก็น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่เอาลงยากเหมือนกันแหละโอเคซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม
ตอนที่190
โอเคมา มีเรื่องอะไรอีกเนี่ยฝั่งนี้ก็
จักรวรรดิวิญญาณยุทธจักรวรรดิซิงหลัวจักรวรรดิเทียนโต
รายงาน
ฮะ
กราบทูลฝ่าบาทเมืองซีเอ๋อไว้ซือสามราชรัฐที่อยู่รอบๆจักรวรรดิสิงหลัวถูกจักรวรรดิวิญญาณยุทธยึดครองแล้วพะยะค่ะ
โอ้โหแตกพ่ายอีกแล้ว
วิญญาจารย์ในมือของจักรวรรดิวิญญาณยุทธรวมถึงกำลังทหารของราชรัฐและราชอาณาจักรมากจนเทียบไม่ติดแล้วหากพูดถึงเรื่องของพลังหนึ่งในสองจักรวรรดิใหญ่ไม่ว่าใครก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน
ทูตที่ส่งไปจักรวรรดิซิงหลัวส่งข่าวมาหรือเปล่า
ไม่พะยะค่ะ
ครึ่งหนึ่งถูกคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธลอบสังหารกลางทางแล้ว
โอ้โห พวกนี้แม่งโหดจริงๆ
จะออกไปก่อน อาจารย์ใหญ่ทำยังไงดีติดต่อกับจักรวรรดิสิงหลัวไม่ได้สถานการณ์ก็ยิ่งร้ายแรงขึ้น
แม้จักรวรรดิวิญญาณยุทธมีวิญญาจารย์มากแต่กำลังทหารที่มีไม่มากพอ
ด่านเจียหลิงจักรวรรดิเทียนโต
เรารวบรวมกองกำลังทหารที่ชายแดนดึงดูดความสนใจพวกเขาได้ค่อยจัดตั้งกองกำลังสอดแนมข้าศึก อ้อมเขตกองกำลังจักรวรรดิวิญญาณยุทธเข้าไปในแดนเหนือ เริ่มเส้นทางการติดต่อทางทะเล
เป็นความคิดที่ดีอาจารย์ใหญ่โปรดคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมออกเดินทางให้ไว
ได้
เจ้าสำนักนิ่ง ราชครูสามท่านจากโรงเรียนนั้นแม้จะมาจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธตอนนี้ก็ยังเลือกที่จะอยู่กับจักรวรรดิเทียนโตเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ขอให้หาวิธีรวมพวกเขาเข้ากองกำลังของเราโดยเร็ว
ฝ่าบาทตรัสได้ถูกต้อง ข้าจะจัดการให้เร็วที่สุด
อืม
ฝั่งนี้ปวดหัวเนาะเพื่อนผมอะ <laughs> เครียดกับฝั่งทางซานอยู่แต่ตรงๆนะการบ้านการเมืองเนี่ย
ตรงนั้นน่าจะเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์มายาสมุทร
เสานี้แตกต่างจากก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง มองเห็นข้างในไม่ชัดเลยน่ากลัวมาก
พี่ข้าจะเคียงข้างท่านตลอดไป
หมอกควันนี้ น่าจะเหมือนมิติลวงตาของหลงหลง หากเป็นพวกเราก็ยากที่จะต่อกรแต่เนตรปีศาจสีม่วงของเสี่ยวซานคือสิ่งที่สยบเขตแดนมายาทั้งหมดสำหรับเขาแล้ว เกรงว่านี่คงเป็นด่านที่ง่ายที่สุด
ไม่แน่นะไม่แน่
เสี่ยวซาน เจ้ากังวลอะไรอยู่
ข้อได้เปรียบเขตแดนพรสวรรค์จะได้รับความสามารถระดับสูงสุดเมื่ออยู่ในระดับพรหมยุทธ์ แม้จะเป็นเขตแดนกว้างใหญ่ของเนตรปีศาจสีม่วงก็ไม่รับประกันว่าจะชนะ
อีกทั้งพี่ซานต้องเข้าไปในเขตแดนของอีกฝ่ายก่อนด้วย
ใช่
ยากจะระวังไม่เป็นผลดีต่อพี่ซาน
หลังเข้าไปข้าจะใช้พลังจิตตรวจสอบเท่าที่ได้ยังต้องต่อสู้อีกหลายสนามทุกคนก็ถือโอกาสนี้พักผ่อนสักหน่อยหลงหลงโดยเฉพาะเจ้า
วางใจได้เลยพี่ซานท่านกับเสียวอู่ระวังตัวด้วย
มองไกลๆเหมือนจะเป็นเมฆหมอกพอเข้ามาแล้ว กลับรู้สึกเหมือนมหาสมุทรมากกว่า ไม่เพียงเคลื่อนไหวลำบาก แต่หายใจก็ยากขึ้นกว่าเดิมด้วย ดูท่าผลของเขตแดนจะออกฤทธิ์ซะแล้ว
วิญญาณยุทธพรหมยุทธมายาสมุทรคือสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่งที่มหัศจรรย์และหายากนามว่าอสรพิษมายาอยู่ระหว่างวิญญาณยุทธสัตว์และวิญญาณยุทธอาวุธ อาศัยเขตแดนพรสวรรค์ของเขาความสามารถอยู่ในอันดับ3ของผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7เป็นรองเพียงมังกรสมุทรและหอกสมุทร
อันดับ3 เลยเหรอ
แล้วเขตแดนพรสวรรค์เป็นยังไง
ไม่ได้ประสบด้วยตัวเองข้าก็บอกไม่ได้แต่ที่มั่นใจได้คือแม้แต่พรหมยุทธ์มังกรสมุทรก็ไม่กล้าสู้กับเขาง่ายๆ
อ๋อเหรอ แต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเข้าใจอยู่ตรงเนี้ย
ความเร็วในการกระจายพลังจิตลดลงแล้ว สิ่งที่สำรวจเจอก็เลือนลางอย่างมาก นี่คือเขตแดนแบบไหนกันแน่นะ
กัญชาบอกว่ามันลอยฮะ
แล้วพรหมยุทธ์มายาสมุทร
เฮ้ยหลัง
อยู่ที่ไหน
หลังคืออะไรวะเมื่อกี้ตกใจหมดเลยไม่มีอะไรใช่ปะ ไอ้นี่มันเจ๋งจริงนะเนี่ยมันเหมือนแบบเราอยู่ในห้องสามมิติอะไรสักอย่างอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ดอกแดงๆนี่ไม่ค่อยชอบเลย มาทีไรแม่งคนตายทุกทีอะ เหมือนหัวใจเหมือนกันเนาะเมื่อกี้เนาะ
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ได้เจอกันอีกครั้งก็ไม่เสียดายแล้ว
เดี๋ยว
แค่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีทางให้พวกเขาทำร้ายเจ้าได้อีก
โอ้ งงไงภาพด้านหลังคือมันเป็นอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห อันนี้ตอนที่แบบ134ป่ะเนี่ย ใช่ใช่
แถมยังเป็น
ที่เสียอุด เสีย โอ้ อุ้ย อุ้ยเอ้า ภาพซ้อนไอหัวแดงก็กิวนะ เฮ้ยใช่มันใช่จริงด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
หนีสิทำไมพวกเจ้าไม่หนีล่ะ
ไอหัวแดงมึงนะมึง
สำนักวิญญาณยุทธวันนี้มาตัดสินกันไปข้าง
ผีกระดูกดำกับเบญจมาศนะ
สองขั้วสยบพรมแดน
เอ้ยตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าอะไรว่าไอ้ทักษะไอ้หมอกมายาเขตแดนของเขาอาจจะเป็นแบบ ทำให้ระลึกถึงความหลังอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่อนกำลังขนาดนี้แล้ว เหตุใดต้องดิ้นรนโดยไร้ความหมาย
พี่ อย่าพลีพลามนี่คือแดนมายา
หัวถังซานกูได้เวลาเอาคืนแล้วป่ะ ใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น ฉากตรงนี้แม่งโหดจริงนะลุมตีกันอ่ะโอ้ พอมานั่งดูกันนึกไปนึกมาบททดสอบของถังซานของสำนัก เผ่าเทียนนี่คือต้องเด็ดหัวฝั่งนู้นใช่ปะ หนึ่งคนอ่ะถ้าจะทีมมันนำมันใช่ไหม รอไอ้หัวแดงเป็นระดับ90แล้วค่อยเด็ดหัวมันได้ไหม โอ้ พอมาคิดตอนนั้นก็สุดยอดแล้วถังซานเนาะแม่งก็แบบ60กว่า หรือว่า50กว่าว่าตอนนั้นอะจำไม่ผิดอะ แต่แม่งหยุดไอ้พวกนี้แม่งได้หมดเลยนะ
เสี่ยวอู่ จะไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้อีก
เฮ้ย รอบที่แล้วไม่ใช่อย่างนี้นะ
ต่อให้เป็นแดนมายาก็ไม่ได้
โอ้โห โอ้ย อุ้ยผมขาว
ข้าไม่เคยลืมสักวินาทีเดียว วันนี้
โอ้
วินาทีนี้ ความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดนี้
เช้าคืนแล้วเหรอ
พ่อแม่ข้า เพื่อน บุคคลที่ข้าหวงแหนที่สุด
อุ้ยหัวขาวอาจารย์
กลับถูกพวกเจ้าเหยียบย่ำไว้ใต้ฝ่าเท้า
ขอหนักๆไอ้หัวแดงขอหนัก
ถูกพวกเจ้าชิงตัวไปสองครั้ง สำนัก
เน้นๆสวย
ความผิด ของพวกเจ้าไม่อาจอภัย
ยอดถังซาน ผมมันก็หมั่นไส้หัวแดงพอตัว เล่นเน้นนี่เป็นพิเศษเลย
จะไม่หยุดยั้ง
โอ้ย
จนกว่าจะทำลายพวกเจ้าทั้งหมด ให้
โอ้โอ้ โอ้ ยอดว่ะแม่งเน้นไอ้หัวแดงไม่พิเศษจริงด้วยโอ้ โอ้
พี่ รีบหยุดเถอะ อย่าให้แดนมายากลืนกินสติของท่าน
แดนมายาจะกลืนกินสติอย่างเงี้ยเหรอ
ปล่อยวางอดีต
แต่คุ้มอยู่นะเมื่อกี้เห็นไอ้หัวแดงโดนทำร้าย อุ้ย เสียงเท้าวิ่งเหรอน่าเป็นเสียงอูป่ะผมว่า เหมือนรองเท้าส้นสูงเลยเสียงอะ ปอแปะปอแปะ โอ้
เสียวอู่หรือเปล่า
กระต่ายอรชรตัวนี้ใช้วิธีรุนแรงยิ่งกว่าในตอนนั้น
พี่เสี่ยวอู่ มันคุ้มจริงๆเหรอ
ตอนนั้นเราไม่เคยเห็นมุมมองถังซานใช่ไหมว่าเป็นยังไงอะ อ๋อนี่คือภาพที่ถังซานเห็นเนาะ โอ้ อืม
ลาก่อนตลอดกาล ที่รักของข้า
มือสั่นเลยดูซ้ำอ่ะ
ไม่ พอแล้ว
ว้าวโชว์เยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เสี่ยวอู ข้าเคยบอกเจ้าไว้ว่าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิต
เจอแล้วไงนี่ต้นตอ อู้ โอ้ยพลังก็เป็นอย่างนี้จริงๆว่ะตอนเนี้ย
ทุกคนดูเรา
ฮะ
โอ้ โอ้โห
ทั้งที่เขตแดนของข้าควบคุมความรู้สึกทั้งหมดของพวกเขาเอาไว้แล้ว กลับถูกถังซานทะลวงได้อีก ถึงขั้นสร้างการโจมตีที่รุนแรงต่อจิตของข้าด้วย
โอ้โหแขน เจ็บนั่นน่ะ
น้อย
เฮ้ยผมมันขาวจริงๆว่ะ
พวกเขาอยู่ข้างใน เจอกับอะไรกันแน่
ทักษะประเภทแดนมายา อย่างเช่นมิติลวงตาของหลงหลง ผลลัพธ์ที่มากสุดทำให้จิตของศัตรูสับสน แต่ดูจากบาดแผลบนตัวของเสี่ยวซานแล้วเขตแดนพรสวรรค์ของพรหมยุทธ์มายาสมุทรชัดเจนว่าไม่ใช่สิ่งที่แดนมายาธรรมดาจะเทียบได้
เหมือนเขาสร้างโลกที่แท้จริงอีกโลกออกมา
ใช่อยู่ใช่อยู่
หลงทางในนั้นบวกกับบาดแผลที่รักษาไม่ได้ เกรงว่าชีวิตจริงคงจะเสียชีวิตเช่นกัน
โอ้ ถ้าตอนนั้นถังซาน ในพลังจิตอะแม่งไม่สู้กับคือตายน่ะ
กระตุ้นข้า และยังทำร้ายเสียวอูอีก
คนประสบการณ์ที่เจ็บปวดภายในใจศัตรูพร้อมใช้โจมตีคือคุณสมบัติพิเศษของเขตแดน
ครับเข้าใจ
จะโทษ ก็โทษตัวเจ้าเองที่ไม่มีความสามารถปกป้องคนที่เจ้ารัก
เจ็บนะเนี่ย
พี่อย่าวู่วาม ทำไมเป็นไรแล้ว
เสี่ยวอู ทุกคนที่ทำร้ายเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยแม้แต่คนเดียว
เอาแล้วไง <laughs> คนนี้ก็ไม่เว้นอ่ะ
แทงใจดำเจ้าเข้าละสิ เจ้าเสียพลังเข็นฆ่าศัตรูในแดนมายาแล้วจะมีประโยชน์อะไร
แน่นอน
แค่เพียงพิสูจน์ความไร้ความสามารถในอดีตของเจ้าเท่านั้น
โอ้โห ปากแซบนะเราเนี่ย โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซึ่งไอคนที่เป็นคนเฝ้าสาวเนี่ยตอนท้ายคลิปอะที่เขาพูดอย่างนั้นอะผมไม่แน่ใจนะว่าเขาพูดแบบมันรู้สึกจริงๆหรือมันแค่อยากกวนตีนถังซาน <laughs> เข้าใจ feel เนี่ยคนเรามันจะเป็นแบบหลายประเภทเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่าเขาแค่ ก็พูดกวนตีนอยากให้มันสู้จริงๆจังๆอย่างนี้นี่ผมจะไม่โกรธเท่าไหร่เว้ยแต่ถ้าแบบมึงพูดจริงๆแบบออกมาจากใจจริงมึงอันนี้แอบโกรธอะ คือมันเป็นสิ่งที่มึงพูดมันไม่ผิดแต่มัน จี้ปมอะ เจ้าก็โทษตัวเองสิที่เจ้าปกป้องคนรักเจ้าไม่ได้โอ้ ไอเวน ไอห่าเจ็บจี๊ดเลยถ้าเป็นถังซานนะเนาะ ปมในใจนะตอน134อะ <laughs> นั่นแหละโอเค ซึ่งตอนเนี้ยก็ สนุกอยู่ที่แบบได้เห็นถังซานกระทืบไปหัวแดง <laughs> ถึงแม้จะเป็นในพลังจิตก็ตามซึ่งเขตแดนมายาของคนนี้แม่งสุดยอดว่ะที่แบบว่า คือถ้ามึงตายในอันนั้นอ่ะมึงก็คือตายจริงๆได้เลย นี่แม่งมันเจ๋งมันเล่นกับ ความคิดเราเล่นกับสมองเราเยอะมากเลยตรงนี้เนาะ เล่นกับพลังจิตเราด้วยอะไรเงี้ยสุดถือว่าเป็นทักษะที่แม่งสุดมากคนเนี้ย โอเค ซึ่งแบบแขนถังซานตรงนี้ที่เป็นบาดแผลอะไรเงี้ยสีผมเปลี่ยนเปิมนี่แม่งเป็นจริงหมดเลยตอนเนี้ย ก็โห สุดว่ะตอนเนี้ยก็ นั่นแหละถือว่าเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งแล้วกันที่เมื่อกี้เราดูนะว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ <laughs> ถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมาตีถังซานตอนนี้อะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดูว่าเป็นอย่างนี้แล้วกัน ถ้าไอ้พวกนั้นมาตีตอนถังซานระดับ80แล้วคงสภาพพวกมันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะผมว่าเนาะ นั่นแหละแต่ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันตีถังซานตอนถังซานระดับ59ใช่ปะเชี่ยจิ้งจกตก เชี่ยเดินมานี่ด้วย เออใช่ตอนนั้นถังซานระดับ59ตอนได้วงแหวนที่6เพราะเสี่ยวอูใช่ปะ ใช่แหละเดี๋ยว <laughs> แล้วก็ตอนเนี้ยถังซานแม่งระดับ80มีวงแหวนสีแดง3วงเนาะถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมันสู้กับถังซานจริงคือสู้น่าจะไม่ไหวแล้ว โอเคซึ่งคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องน่าสนใจเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่เราไว้นะครับสำหรับเนี่ยเราสวัสดีครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。